สวัสดีครับ พบกับรักษ์ธรรมชาติทางกูแชร์ Channel กันอีกเช่นเคยครับ ในช่วงฤดูร้อนบริเวณเกาะกลางถนนและสองข้างทาง เรามักจะพบไม้ต่างประเทศสายพันธุ์หนึ่งที่ออกดอกที่สวยงาม ก่อเกิดสีสันที่สร้างความสุขแก่คนทั่วไป หนึ่งในนั้นคือตาเบบูญ่า นี่เราจะมาทำความรู้จักกับไม้ดอกสายพันธุ์นี้กันนะครับ สกุลตาเบบูญ่ามีอยู่ประมาณร้อยชนิด พบในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ชื่อสกุลตาเบบูญ่ามาจากชื่อของคนพื้นเมืองในบราซิลที่มีความหมายว่าต้นไม้ที่มีมด ส่วนผู้ที่นำเข้าพันไม้ชนิดนี้คือคุณวิชัยอภัยสุวรรณเจ้าของคอลัมน์ต้นไม้ใบหญ้าของหนังสือพิมพ์สยามรัฐ โดยนำเข้ามาจากประเทศเม็กซิโก ตาเบบูญ่าที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุดคือสายพันธุ์ดอกสีเหลืองที่มีชื่อไทยว่าเหลืองปรีดียาธร ตั้งชื่อตามหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล และสายพันธุ์ดอกสีชมพูที่มีชื่อไทยว่าชมพูพันทิพย์ตั้งชื่อตามหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร สำหรับเหลืองปรีดียาธรเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลางที่ให้ดอกเหลืองอร่ามสว่างสดใสบานสะพรั่งรับฤดูร้อน นับว่าเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นไม้เมืองนอกแต่ก็สามารถเติบโตและออกดอกอันสวยงามได้ในเมืองไทย นิยมนำมาปลูกกันทั่วไปทั้งบริเวณบ้าน สวนสาธารณะ บริเวณชุมชน หรือแม้กระทั่งงามสะพรั่งบนสองข้างทาง จนกลายเป็นแลนด์มาร์คและจุดแชะภาพสวยๆสำหรับนักเดินทางอีกด้วย ลักษณะของลำต้นของไม้ดอกชนิดนี้ มีเรือนยอดเป็นรูปไข่ ลำต้นสีน้ำตาลมีเปลือกหุ้ม แตกเป็นร่องขรุขระ เป็นไม้เนื้ออ่อน กิ่งก้านเปราะหักง่าย แตกกิ่งเป็นชั้นๆ ดูคล้ายทรงพุ่ม ลักษณะของใบหนาแข็ง สีเขียวอมขาว ใบทรงรี เรียวยาว ขอบใบเรียบ ประกอบด้วยใบย่อย แตกออกจากกิ่งใบ มีลักษณะคล้ายกับนิ้วมือห้านิ้ว เรียงสลับกัน ดอกสีเหลืองสว่าง และออกเป็นช่อๆ ช่อละ สามถึงสิบ ดอก ลักษณะดอกจะเป็นรูปคล้ายระฆัง มีกลีบติดกันห้ากลีบ ปลายกลีบแยกเป็นแฉกๆ มีก้านดอกเป็นหลอด เมื่อดอกร่วงจะติดฝักและมีเมล็ดด้านใน ชมพูปรีดียาธรเป็นไม้นำเข้าที่ค่อนข้างใหม่ เป็นไม้เมืองร้อน ออกดอกทั้งปี สีสันสวย แม้จะยังไม่มีรายละเอียดเท่าที่ควรก็ตาม แต่หากสวยดังภาพก็ถือว่าน่าจะเป็นไม้ดอกสีสวยอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ และหากปลูกกันมากๆ จะช่วยเสริมภูมิทัศน์ให้สวยงามมากขึ้น รวมทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีกด้วยครับ แดงปรีดียธร ไม้กลุ่มตาเบบูญ่าที่มีดอกสีบานเย็นหรือสีแดงเข้ม แตกต่างจากตาเบบูญ่าตัวอื่นๆ แต่มีข้อเสียที่ให้ดอกน้อย หรือมีดอกไม่มาก แต่ก็ชดเชยด้วยการให้ดอกตลอดทั้งปีครับชมพูพันทิพย์มีความเชื่อว่าเป็นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก สื่อถึงความปรารถนาดีระหว่างผู้คนในสังคม และช่วยเชื่อมโยงให้มนุษย์เข้าถึงธรรมชาติได้อย่างลงตัว ชมพูพันทิพย์เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ผลัดใบ ความสูง แปดถึงยี่สิบห้า เมตร แต่กิ่งแผ่กว้างเป็นชั้นๆ เรือนยอดรูปไข่หรือทรงกลม ลำต้นขนาดใหญ่เปลือกลำต้นเรียบสีน้ำตาลหรือสีเทา แต่เมื่อมีอายุมาก เปลือกลำต้นจะแตกเป็นร่อง กิ่งเปราะหักง่าย ใบเป็นใบประกอบ รูปนิ้วมือ ใบเรียงกันตรงข้าม มีใบย่อยห้าใบ แผ่นใบหนาขอบเรียบสีเขียวเข้ม ปลายใบเรียบ โคนใบสอบ ใบคล้ายรูปไข่ ความกว้าง สามถึงเจ็ด เซนติเมตร ยาว เจ็ดจุดห้าถึงสิบหก เซนติเมตร ดอกออกดอกเป็นช่อ กระจุกตามกิ่ง ช่อละ ห้าถึงแปด ดอก กลีบดอกมีทั้งสีชมพูอ่อน ชมพูสด และสีขาว ดอกบานเต็มที่จะมีความกว้างประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตร โดยทิ้งใบในช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคม และออกดอกในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ผลเป็นผลแห้ง แตกเป็นฝักกลม ยาว สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร เมื่อแก่แตกเป็นสองซีก เมล็ดแบนสีน้ำตาล มีปีกและสุดท้ายคือชมพูพันทิพย์พวง หรือชมพูพันทิพย์ฮาวายครับ เป็นไม้ดอกนำเข้าล่าสุดอีกชนิดหนึ่งที่ได้นำมาฝากกันครับ มีลักษณะดอกเล็กและเป็นทรงพุ่มที่หนาแน่นมาก ช่อดอกบานพร้อมกันจนเป็นช่อทรงกลม ช่อดอกคล้ายกับเหลืองอินเดียและเหลืองปรีดียาธรครับ